สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้Fear and Greed Index 79 จากเมื่อวานนี้ 72 Bitcoin เราเห็นแล้วนะครับ ทะลุ 55,000 56,000 57,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถามว่าจะไปต่อไหม ไม่มีใครรู้นะครับสิ่งที่รู้ได้คือ short liquidation 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 160 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะเพราะนั้นสาย short ระวังกันนิดนึงนะครับ เหตุผลที่ Bitcoin พุ่งพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์สัปดาห์ที่แล้วแกพูดแล้วตอนที่แกไปออกช่อง Fox Business นะแกบอกเรากำลังเห็นปรากฏการณ์ของการยักย้ายถ่ายเท การเงินในรูปแบบอนาล็อกเข้าสู่โลกดิจิตอลเข้าสู่การเงินระบบดิจิตอลนะครับ แกบอกว่าต่อวันเนี่ยมันมีการโอนเงินจากรูปแบบเก่ามารูปแบบใหม่ ผ่านกองทุน ETF ถึงวันละกว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเพียง 5 วันที่ผ่านมา เม็ดเงินจากระบบการเงินดั้งเดิมเนี่ย มันเข้าสู่การเงินแบบดิจิตอลถึงวันละ 481 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ สถาบันการเงินไม่ได้รอให้ Bitcoin ร่วง สถาบันการเงินซื้อ Bitcoin ตามความต้องการของ ETF นะไม่ว่า Bitcoin จะราคาเท่าไหร่ ถ้ามีความต้องการของ ETF เขาต้องซื้อ Bitcoin นะครับ แถมล่าสุดมีข่าวว่าอะไร มีข่าวว่าบริษัท MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 3,000 BTC ทำให้ตอนนี้ MicroStrategy ถือ Bitcoin ทั้งหมดนะครับ 193,000 BTC ตรงนี้หมายความว่าอะไร ตรงนี้หมายความว่าถ้าพ่อใหญ่ Michael Saylor ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 17,000 BTC จะทำให้ MicroStrategy มี Bitcoin ในครอบครองทั้งหมดเนี่ยถึง 1%ของ supply ของ Bitcoin ทั้งหมด 21 ล้านหมดแล้วหมดเลย พ่อใหญ่กำลังจะเป็นเจ้าของ 1%ของ Bitcoin บนโลกใบนี้นะครับแถมตอนนี้เนี่ยนะนักวิเคราะห์ด้านกองทุน ETF ในสหรัฐอเมริกาออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ rate ของการเจริญเติบโตของ Bitcoin Spot ETF กำลังจะแซงทองคำ ETF ใน 24 เดือนนะเพื่อนๆนึกภาพทองคำ ETF ในสหรัฐอเมริกาเทรดบน New York Stock Exchange ตอนปี 2004 Bitcoin เพิ่งเกิดปี 2009 Bitcoin คือเด็กเมื่อวันซืนของทองคำ ETF แล้วตอนนี้ Bitcoin Spot ETF กำลังจะแซงทองคำ ETF นะครับ ซึ่งตรงนี้มัน make sense นะตรงนี้ make sense มาก ๆ เพราะอะไร นึกภาพที่ผมเคยยกตัวอย่างรุ่นอาม่าเรานะสมัยรุ่นอาม่าเราเนี่ยเขาซื้อทองคำซื้อเก็บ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 สุดท้ายอาม่าไม่รู้ด้วยว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีทองคำขุดเพิ่มอีกวันละเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับพวกเราเนี่ยพวกเราสมมุติคุณมี1 Bitcoin คุณรู้ทันทีว่าคุณเป็น1ใน21ล้านนะแต่รุ่นอาม่ารุ่นคุณยายเราเนี่ยเขาซื้อกันแบบหลับหูหลับตาซื้อ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า ปริมาณความต้องการของทองคำมากขึ้นเนี่ยเหมืองก็ยิ่งขุดมากขึ้น ในขณะที่ Bitcoin หลัง Bitcoin halving เนี่ยการขุดยิ่งน้อยลง ซาโตชิ นากาโมโตะมองทะลุคาดการไว้ทั้งหมดแล้ว นะครับ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบความยากง่ายในการรวยบนตลาดคริปโตเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพว่าพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เป็นคุณชายเหรียญเดียว พูดถึงแต่ Bitcoin ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยออกมาตีเส้นให้ตาแตก ไม่เคยออกมาวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้น DCA มาโดยตลอด ทุกวันนี้ต้นทุนของ MicroStrategy ที่เขาถืออยู่ 193,000 BTC เนี่ย ต้นทุนอยู่ที่ 31,544 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ไม่ว่าพายุจะมาฝนจะตก แดดจะออก MicroStrategy DCA นะครับ เพราะนั้นการรวยจากตลาดคริปโตเนี่ย บางคนอาจจะคิดเป็นเรื่องยากนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย เพื่อนๆนึกภาพว่า รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ มันเป็นเรื่องของสมัยเก่านะ แต่สมัยเนี้ยรู้อะไรไม่สู้ DCA เพราะอย่าลืม พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แกไม่ได้เข้ามาซื้อ Bitcoin นานแล้ว แกเพิ่งเข้ามาเมื่อปี 2020 เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นแกเป็นศัตรูของ Bitcoin ก่อนหน้านั้นแกเคยออกมาด่า Bitcoin นะ เพราะนั้นใครที่คิดว่าไอ้ตัวเองทันไหม ตัวเองมาช้าไปไหม ดูตัวอย่างพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ รู้อะไรไม่สู้ DCA เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม